ช่วง 40 กว่าวัน
และตัวที่ร้ายที่สุดอะพี่
น่าจะเป็นพวกเพลี้ยไฟอ่ะช่วงเริ่มแรกเลยนะ
พี่ครับก่อนจะมารู้จักเขียวจีนาโนครับผลผลิตต่อ1ไร่นี่ได้ประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ไม่ถึงเกวียน
พอฉีดเขียวไปป๊าบปุ๊บ1ไร่กี่โลพี่
เป็นตันอ่ะก็ได้1,000
เฮ้ย
โลที่ยังไม่ได้เคยใช้ก็ให้ลองใช้ดู
ครับ
ผมรับรองว่าได้ผลจริง
สนับสนุนโดยเขียวขจีดินน้ำ น้ำเขียว ฉีดเขียว
ปรบมือต้อนรับหน่อยครับพี่อนุสรณ์แก้วปูหรือว่าพี่เล็กครับสวัสดีครับพี่ครับโอ้โหนี่อยู่นี่เลยนะอันนี้จะไปลบปะเนี่ย
สวัสดีครับ <laughs> อากาศร้อนอากาศร้อน
ใส่หัวว่าจะไปลบเลยไม่นะร้อนนะก่อนที่จะมารู้จักเขียวจีนาโนพี่ข้าวมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็ได้ผลผลิตไม่เต็มที่อ่ะ
ครับ
หนอนกินใบบ้าง น้ำหนักข้าวไม่ได้เมล็ดไม่เต่งไม่ แป้งในเม็ดน้อยอะไรเงี้ย
ครับ ก็เหมือนกับว่าพอเราเจอแมลงศัตรูพืชกัดกินปุ๊บข้าวก็เสียมากขึ้นไปขายก็ไม่ได้หรือบางทีเราทำไปปุ๊บมันก็เติบโตไม่เต็มที่ใช่ไหมพี่แล้วตัวที่ร้ายที่สุดอะพี่
ครับ ช่วง 40 กว่าวัน น่าจะเป็นพวกเพลี้ยไฟอ่ะช่วงเริ่มแรกเลยนะเริ่มหว่านได้สัก10 วัน 7 วัน 15 วันอะไรเงี้ย
ครับ
เพลี้ยไฟก็จะเริ่มเล่นงานข้าวก่อนเลย
เล่นงานปุ๊บข้าวเสียหายเลย
ข้าวจะหยุดการเจริญเติบโตทันที
ครั้งแรกที่ฉีดปุ๊บมันเปลี่ยนแปลงยังไงพี่จากที่เราไม่เคยใช้เขียวจีมาก่อน
ก็จากใบปกติใส่ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีทั่วๆไปเนี่ย ใบจะอ่อน
ครับ
ห้อยใบข้างจะห้อย ทีนี้พอฉีดเขียวจีเนี่ยเช้าดูเลย
ครับ
ใบตั้งเด่งเลยทีนี้
นั่นหมายความว่าเปลี่ยนแปลงภายใน1วันเลยเฮ้ยจริงว่าพอเรามาเจอในนาข้าวเราปุ๊บเฮ้ยทำไมมันตั้งอย่างนี้ตกใจไหม
ฮะ ก็คิดกันว่ามันเป็นผล ที่เร็วอ่ะ
มันได้ผลจริงใช้แล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ครับ ก็ได้ผลที่เป็นหน้าที่พอใจอ่ะ
เกินคาดไหม
ครับเกินคาดครับ
เกินคาดแล้วคุณผู้ชมนะถ้าไม่ลองใช้ก็จะไม่รู้ว่าเป็นยังไงและที่เห็นแบบเม็ดๆแบบนี้นะก่อนที่จะใช้เขียวจีนาโนพี่1ต้นเนี่ย1กรัมเนี่ยข้าวประมาณกี่รวงกี่เม็ด
ครับ ก่อนจะใช้ก็ไม่มากเท่านี้ฮะก็ประมาณ
ครับ
70-80 เม็ดมั้งก็มี
70-80 เม็ดตอนนี้แหละครับประมาณกี่เม็ดต่อ1ต้น
ฮะ ตอนนี้นี่1,041 พวงผมปลูกอยู่ก็ลองนับดูก็180 เม็ด
180 เมตร
ฮะแล้วก็ลองลงมาอย่างน้อยอ่ะลงน้อยๆก็130 เมตร 120 กว่าเมตร
โอ้โห เฮ้ยคุณผู้ชมจาก70-80
ฮะ
เมตร
ถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวพิสูจน์ได้เดี๋ยวไปนับให้ดูได้
พิสูจน์ได้พี่ครับก่อนจะมารู้จักเขียวจีนาโนครับผลผลิตต่อ1ไร่นี่ได้ประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ไม่ถึงเกวียนฮะถึงเกวียน
ไม่ถึงเกวียนประมาณกี่โลดีครับ
700-800 โล
ถือว่าโอเคไหมครับ700-800 โลต่อไร่เนี่ย
ก
ถ้าปลูกธรรมดา
็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะ
แล้วแต่ได้กำไรไหมฮะ
ฮะ ก็ได้กำไรแต่น้อย
แต่ก็ยังไม่น่าพอใจ
ยังน้อย ครับ
คุณผู้ชมครับพอฉีดเขียวไปป๊าบปุ๊บ1ไร่กี่โลพี่
เป็นตันอ่ะก็ได้1,000
เฮ้
โล
ยจริงใช่ไหมเนี่ยพี่
ครับ
จริงใช่ไหมเฮ้ยคุณผู้ชมฮะ700-800
ครับ
โลนี่ประมาณก็เยอะอยู่นะแต่บอกว่ามันยังไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรใช่ไหม
ครับ
มันยังไม่ดีใจใช่ไหมพอฉีดไปปั๊บแล้วเก็บได้ประมาณ 1,000 โลเนี่ยนะ
ครับ
มันสุดยอดนะคุณผู้ชมนะแล้วก็200 โลนี่มันไม่น้อยนะคุณผู้ชมมันเยอะมากนะ
ครับ ครับครับ
ถ้าไม่ใช่เขียวจริงถ้าไม่ใช่ของดีจริงทำงี้ไม่ได้ พี่ถามเรื่องหนึ่งเลยในท้องตลาดเราเนี่ยนะมีพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทำให้พืชพันธุ์เนี่ยเติบโตเยอะมากเลยทำไมถึงตัดสินใจเลือกเขียวจีนาโนล่ะครับ
ก็ทีแรกผมคิดแค่ทดลองก็ใช้มาหลายๆอย่างแล้วก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะแต่มาใช้อันนี้เอาโอเคใช้ได้
ครับ เคยโดนหลอกไหม หลอกว่าตัวนี้ดีฉีดแล้วปุ๊บข้าวเสียหรือว่าไม่ได้ผลเท่าที่ควรเท่าที่พอใจ
ก็เขาแนะนำมาบางทีเราใช้แล้วก็เปรียบเทียบดูมันไม่จริงอย่างที่พูดก็เลยเปลี่ยน
งั้นน่ะ มันก็งั้นๆใช่ไหม
ฮะ
แล้วพอใช้เขียวจีนาโนปุ๊บ เป็นไง
ได้ผลได้ผล
ได้ผลจริง
ได้ผล
ยืนยันไหม
ก็ใช้อยู่อย่างเดียวเลยตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว
ใช้ต่อไหม
ก็จะใช้ต่อไปครับก็มันได้ผลก็เลยใช้
<laughs> นี่แล้วพอฉีดไปปุ๊บดินเป็นไงพี่
ก็จะฟูนุ่ม
มันจะฟู
ฟู ฮะ
นะมันจะนุ่มนะ
ครับ
คุณผู้ชมครับการที่ดินฟูและดินนุ่มแบบนี้ก็เพื่อให้รากนะสามารถชอนชัยนะคุณผู้ชมนะไปหาอาหารได้เยอะมากขึ้นแล้วก็เนี่ยจะได้สวยแบบนี้เสมอแบบนี้
ฮะ
ประทับใจไหมเนี่ย
ดีครับประทับใจครับประทับใจ
ดีนะ ประทับใจถ้ามี10คะแนนให้เขียวขจีนาโนให้กี่คะแนนดี
เดี๋ยวสัก15เลยให้เกินเลย
<laughs> กี่คะแนนนะ15 15คะแนนเลยคุณผู้ชมฮะนี่คือมาจากตัวจริงเสียงจริงจากปากของพี่ก็เลยนะผมไม่ได้บีบปากไม่ได้บังคับแล้วพูดนะพูดออกมาเองเลยนะจริงไหมเนี่ย
ครับครับ
สุดท้ายนี่ครับอยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่ดูรายการเราอะไรบ้างครับ
ก็อยากฝากบอกเพื่อนเกษตรกร ที่ยังไม่ได้เคยใช้ก็ให้ลองใช้ดู
ครับ
ผมรับรองว่าได้ผลจริงอะ
รับรองเลยนะได้ผลจริงนะไม่เคยใช้ก็ต้องลองใช้ดูนี่